ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ กดที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง จากนั้นให้กดที่กระดิ่งอีกหนึ่งครั้งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของAndroid นะครับสำหรับใครที่ใช้งาน Android นะครับมือถือที่เป็น Android แล้วไปสมัครพวกบริการ VIP หรือสมัครรายเดือนนะครับจากแอปต่างๆอัตโนมัติ แล้วอยากจะยกเลิกเพราะบางทีเนี่ยมัน เรียกเก็บเงินอัตโนมัตินะครับ ก็ไม่รู้จะยกเลิกตรงไหนนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เช่นแอปพวกดูหนังฟังเพลง พวก WeTV พวก JOOX พวกอะไรพวกนี้มันจะมี VIP หมดนะฮะเพราะเวลาเราสมัคร VIP ผ่านแอปไปแล้วเนี่ย แล้วบางทีเนี่ยเราสมัครจุดประสงค์ของเราอาจจะสมัครแค่เดือนเดียว แต่ พอเราสมัครไปแล้วเอ๊ะทำไมเดือนต่อไปมันสมัครเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต่อให้อัตโนมัตินะครับ วันนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีการยกเลิกนะครับสำหรับใครที่จะยกเลิกนะครับ พวกสมัคร VIP อัตโนมัติของแอปต่างๆนะครับ ก็นะครับเรามันจะรวมอยู่ที่เดียวนะครับ คือ Play Store นะฮะก็ให้หาเมนู Play Store นะครับ เป็นที่ที่เราโหลดแอปนั่นแหละครับ นะครับ จากนั้นนะครับมันจะมีเมนูที่เป็นขีด3ขีดตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเมนูของเมนูหลักของGoogle Play นะครับ ให้เราเลือกไปที่นะครับ การสมัครใช้บริการนะฮะ คือทุกแอปนะครับที่เราสมัครผ่านแอปหรืออะไรก็ช่างนะครับ ถึงจะสมัครในแอปแต่ว่านะครับเวลาเราสมัครพวก VIP หรือรายเดือนอะไรพวกนี้มันจะอยู่ในส่วนนี้หมดเลยนะครับ ก็คือการสมัครใช้บริการนะฮะ ในที่นี้นะครับผมจะมีอยู่หนึ่งอันนะครับเป็น WeTV นะครับเป็นแอปดูหนังฟังเพลง ซึ่งผมเคยสมัครไป 3 เดือนนะครับ ครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งอันเนี้ย มันนะครับก็จะต่ออายุให้อัตโนมัตินะฮะมันจะเขียนนะครับ บางทีมันก็จะเขียนนะว่า เป็นการต่ออายุเห็นไหมมันจะมีเห็นว่าต่ออายุเห็นไหมครับต่ออายุวันที่ 14 ธันวาคม 53 นะครับก็คือหลังจากนี้มันจะต่อให้เองอัตโนมัตินะครับ วิธีนะครับการจะยกเลิกมันก็ไม่ยากครับ ก็คือสมมติว่ามันจะมีตรงนี้เรียงมากกว่า1อันอะไรก็ช่างนะครับ ให้กดเข้าไปที่มันนะครับ แล้วจากนั้นนะครับ ให้กดที่ยกเลิกนะครับ การสมัครรับข้อมูลนะครับ มันนะครับ จะไม่มีการนะครับเรียกเก็บเงิน คือตรงนี้การยกเลิกสำหรับรับข้อมูลไม่ได้หมายความว่าเราเลิกเป็น VIP นะครับ คือเราแค่ยกเลิกให้มันสมัครอัตโนมัตินะก็คือกดแค่ตรงนี้ นะ ก็คืออาจจะตอบไปว่าอื่นๆก็ได้อะไรเงี้ย หรืออะไรก็ได้แล้วแต่เราแล้วก็คือเขาให้ตอบเหตุผลนะครับ หรือไม่ต้องการที่จะต้องการคำตอบไม่ต้องการจะตอบก็ได้นะครับมากดดำเนินการต่อนะ แค่นี้เองครับ ก็คือมันก็จะไม่สมัครใหม่นะฮะ แม้มันจะเขียนตรงนี้ว่ายกเลิกวันที่ 14 ธันวาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันก็คือพอหลังจากบริการ 3 เดือนเราหมดแล้วนะครับ มันก็จะยกเลิกให้อัตโนมัตินะฮะก็แค่นี้เองนะครับ ก็คือมันก็จะไม่สมัครสมาชิก VIP ให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้เราไปดูใน WeTV นะฮะ สถานะเราก็ยังอยู่เป็น VIP เหมือนเดิมนะครับ แม้สถานะเราเป็น VIP นะครับจนหมดอายุที่ 12 เดือน 6 นะครับ คือตรงที่เราบอกเมื่อกี้นะคือการยกเลิกไม่ให้มันสมัครอัตโนมัติเท่านั้นเอง ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับพอดีมีน้องเขาถามเข้ามาเอ๊ะพี่ทำไมมันมีแอปบางตัวเรียกเก็บเงินนู่นนี่นั่นจังเลยอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะสมัครแล้วเราอาจจะลืมก็ได้นะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับไปที่ Play Store นะฮะ แล้วก็นะครับไปที่ตรงเนี้ยเนี่ย แล้วก็ไปยกเลิกมันซะนะฮะแค่นี้เองนะครับมันก็จะ เป็นการยกเลิกสมัครสมาชิกอัตโนมัตินะครับก็คลิปนี้เพียงสั้นๆแค่นี้ครับใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับอยากติดตามเรื่องข่าวสาร IT นะครับทิปต่างๆเกี่ยวกับ Android คอมพิวเตอร์นะครับ IT ต่างๆข่าวมือถือต่างๆก็ให้กดติดตามนะครับกดติดตามเอาไว้แล้วกดที่กระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลามีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะแนะนำนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับก็วันนานก็จะมาอัปเดตให้กันสักทีละคลิป2คลิปนะครับแต่ก็จะพยายามอัพคลิปต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับก็คลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ